จริงๆเป็นคนชอบดูไอ้พวกโทคุซัตสึจริงๆแต่ก่อนเรียกว่าหนังแปลงร่างเนี่ยแหละไอ้หนังแปลงร่างที่เราชอบดูมันฉายทีวีอะเนาะคือชอบมาตั้งแต่เล็กๆนะคือจำความได้ก็ชอบอะแล้วก็ชอบมาเรื่อยๆก็ตอนนั้นก็จะมี
อืม ครับผม ครับผม
ultraman มียอดมนุษย์ของพวกโตเอะพวกต่างๆเนาะก็มีสองสิงห์อวกาศเคียวไดมีอาคูไมเซอร์มีอะไรเงี้ยแล้วพวกอนิเมะชุกยุคสมัยตอนเป็นเด็กๆก็จะเป็นพวก
อืม ครับผม
robot อะไรเงี้ยครับ
ครับผม
ก็ชอบพวกนี้มาตลอดละชอบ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 มาจนป .4 ป .5 รู้จักโกเรนเจอร์
ครับ ครับผม
ตอนนั้นก็รู้จักโกเรนเจอร์แจ็คเกอร์แต่ว่ามันไม่ได้ดูในทีวีนะโกเรนเจอร์แจ็คเกอร์เนี่ยเราก็เห็นในหนังสือการ์ตูนรายเดือนเนี่ยครับ
อืมครับผม
ก็ชื่นชอบมีอยู่ตอนเด็กๆมีอยู่ครั้งเลยเราไป เห็นเด็กมันเอาเล่นกองทรายอ่ะมันก็มีตัวพิงค์เรนเจอร์หุ่นเหล็กนะแขนหายไปข้างมันก็ใจดีนะไอเด็กเราก็เป็นเด็กอะนะเราเด็กประถมมาขอยืมมันเล่นคืนนึงมันก็ให้คืนเช้ามาแล้วก็มาคืนมานั่นเป็นครั้งแรกที่ได้เล่นของเล่นแบบเอ้ย
อ๋อครับผม ครับผม อืม
ของเล่นไอ้อะไรนะตอนนั้นเราเล็กๆอ่ะเด็กบ้านๆอยู่แถวเนี้ย
อ๋อครับผม
ก็ได้เล่นตอนนั้นก็ชอบไอ้หนังการ์ตูนพวกนี้ตลอดนะก็ดูทั้งหุ่นยนต์ทั้งอะไรจนกระทั่งแบบจนป .6 อ่ะจะขึ้นม .1 อ่ะปีประมาณปีอะไรวะ